สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องนะครับวันนี้เป็น EP ที่36นะครับประจำวันที่17เดือนเมษายนนะครับ2568นะครับวันนี้ก็สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับผมวันนี้มาได้พระเลี่ยมกรอบมานะครับพี่ประมาณ40รายการนะครับผมวันนี้มาเปิดในราคานะครับ400บาททุกรายการ3องค์ 1,000 บาทส่งฟรีมีปลายทางสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 นะครับหรือแอดไลน์ Oum7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมวันนี้400บาททุกรายการนะครับ3องค์ 1,000 บาทนะครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับรายการที่1นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทองสุข นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับและเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับของใหม่ๆที่เข้ามาทุกวันนะครับ รายการที่1นะครับรูปหล่อพ่อทองสุขนะครับ รายการต่อไปรายการที่2นะครับรายการที่2เป็น พระกุวัดพับนะครับพระกุวัดพับรายการที่2 400 บาททุกรายการเลยนะครับ400 บาททุกรายการ3องค์ 1,000 บาท รายการต่อไปรายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ2467รายการที่3รายการต่อไปรายการที่4นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโล วัดละหารไร่ระยองนะครับ รายการที่4รายการต่อไปรายการที่5เหรียญหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รายการที่5รายการต่อไปรายการที่6เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี03รายการที่6นะครับรายการนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงปี03 รายการต่อไปรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการที่7รายการต่อไปรายการที่8เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า2466รายการที่8รายการต่อไปรายการที่9นะครับรายการที่9อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงเป็นเนื้ออันปาก้านะครับ รายการที่9นะครับ หลวงพ่อแดงปี03รายการต่อไปรายการที่10เป็นพระปิดตาพังพการ นะครับเนื้ออันปาก้า รายการที่10รายการต่อไปรายการที่11นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ รายการที่11นะครับ รายการต่อไปรายการที่12นะครับอีกหนึ่งองค์ครับพระสมเด็จ รายการที่12รายการต่อไปรายการที่13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482เป็นเหรียญเปียกทองนะครับพี่ นี่ครับเป็นเหรียญเปียกทอง รายการที่13นะครับ2482เหรียญเปียกทองนี่จะสะท้อนแสงนะครับพี่นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่14รายการที่14นะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับเหรียญเจริญพรล่าง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี17นะครับเนื้ออันปากา รายการที่14รายการต่อไปรายการที่15นะครับอันนี้เจริญพรล่างอีก1เหรียญครับปี17รายการที่15รายการต่อไปรายการที่16นะครับเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับเป็นเหรียญเปียกทอง รายการที่16นะครับ รายการต่อไปรายการที่17รายการที่17เหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบ2473รายการที่17รายการต่อไปรายการที่18รายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับพลดนะครับผม5เสือนะครับ รายการที่18รายการต่อไปรายการที่19เหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับ รายการที่19นะครับ รายการต่อไปรายการที่20รายการที่20เป็นเหรียญ หลวงพ่อหลิวนะครับ รายการที่20วัดไซทองนะครับจังหวัดกาญจนบุรี รายการที่20รายการต่อไปรายการที่21รายการที่21เป็นเหรียญแปะลงสีนะครับ รุ่น1รายการที่21แปะลงสีรุ่น1นะครับ ปี19รายการต่อไปรายการที่22เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปี2521นะครับ รายการที่22รายการต่อไปนะครับรายการที่23รายการที่23นะครับเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับรายการที่23รายการต่อไปรายการที่24อันนี้เป็นเหรียญ เจริญพรบนนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเปียกทอง ปี17รายการที่24รายการต่อไปรายการที่25 เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญเปียกทองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับปี2511รายการที่25 รายการต่อไปนะครับรายการที่26รายการที่26เป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อกัน วัดพญาติการาม2469นะครับ รายการที่26รายการต่อไปรายการที่27เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี17นะครับ รายการที่27รายการต่อไปรายการที่28เหรียญหลวงพ่อหลิวอีก1เหรียญครับ รายการที่28รายการต่อไปรายการที่29รายการที่29นะครับเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับรายการที่29รายการต่อไปรายการที่30นะครับเป็นเหรียญเปียกทองนะครับหลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับปี12รายการที่30รายการต่อไปรายการที่31นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับหลวงพ่อเอีย รายการที่31รายการต่อไปรายการที่32เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับ รายการที่32รายการต่อไปรายการที่33นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุด เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่33ปี2520นะครับ รายการต่อไปรายการที่34นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้ออัลปาก้า รายการที่34รายการต่อไปรายการที่35เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับรายการที่35ปี2511รายการต่อไปรายการที่36นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียเป็นเหรียญเปียกทองนะครับ รายการที่36 รายการต่อไปรายการที่37นะครับเหรียญหลวงพ่ออีเป็นเนื้ออันปาก้านะครับ รายการที่37นะครับ รายการต่อไปรายการที่38รายการที่38อันนี้เป็นเหรียญแปะลงสีเป็นเหรียญ CP นะครับ ปี2526รายการที่38รายการต่อไปรายการที่39รายการที่39เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก รายการที่39รายการต่อไปรายการที่40รายการที่40เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีนะครับ รายการที่40รายการต่อไปรายการที่41นะครับเหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับ หลวงพ่อเขียววัดหลงมน ปี13รายการที่41รายการต่อไปนะครับรายการที่42เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะครับ ปี38นะครับตะกรุดคู่มหาอำนาจ รายการที่42รายการต่อไปรายการที่43นะครับเหรียญหลวงพ่อคง เหรียญหลวงพ่อคงวัดชำป่างามฉะเชิงเทรา2483รายการที่43นะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้นะครับ43รายการนะครับ43รายการ400บาททุกรายการนะครับ3องค์ 1,000 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ